ฮุน มาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา สั่งตัดอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่เมื่อคืนไม่ซื้อจากประเทศไทยอีกต่อไป รำคาญว่าอย่างนั้น ยิ่งใกล้เข้าสู่สถานการณ์การประชุม เจ บี ซี ยิ่งเพิ่มความ ตึงเครียดเข้าไปอีกนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ หกโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับข่าวนี่เป็นข่าวด่วนล่าสุดตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละครับพี่น้อง ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่านายกรัฐมนตรีกัมพูชา ฮุน มาเนตเนี่ยคือจะตัดสินใจ ตัดอินเทอร์เน็ต ก็คือมันมีข่าวในประเทศไทยก่อนหน้านั้นแล้วล่ะนะครับทุกคน ที่มีข่าวว่าทางการไทยเนี่ย คือจะตัดไฟจะตัดอินเทอร์เน็ต ก็คือก็เลยทำให้ถึงหูนายกรัฐมนตรีฮุน มาเนต เขาก็เลย ชิงเอาง่ายคือชิง ตัดอินเทอร์เน็ตก่อนออกหนังสือแจ้งการตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา ก็จะจัดหาเอง ภายในประเทศเอาง่ายๆคือไม่ง้อไทย อ่าจะหาวิธีต่ออินเทอร์เน็ตต่อไฟเอง ก็คือสั่งตัดไปเลย เหตุการณ์นี้นะครับทุกคนคล้ายๆกันกับตอนที่ อ่าไทยจะปิดด่านกัมพูชาชิงปิดก่อนก็คือจะได้เปรียบ เอาง่ายๆคือเหมือนว่าคุมเชิงตัวเองอย่าให้เสียเชิงตัวเองนะครับอ่า แต่เหตุการณ์เนี่ยเลวร้ายเข้าไปกว่านี้อีกก็คือว่า รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาเนี่ยเขามีการโพสต์ลงนะครับทุกคน เขาบอกว่า ยิ่งจะทำให้ ไทยนี่ขาดแรงงาน นะครับรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าพร้อมที่จะอพยพ แรงงานชาวกัมพูชาออกจากประเทศไทย ถ้าสถานการณ์มันตึงเครียด เพื่อความปลอดภัยของคนกัมพูชาในประเทศไทย นะครับอันนี้มันลุกลามไปใหญ่แล้วนะครับทุกท่าน ยิ่งใกล้เข้า ใกล้จะถึงการประชุม เจ บี ซี แทนที่ทุกอย่างมันจะลงตัวแล้วเข้าสู่การประชุมด้วยกัน กลับกลายเป็นตอบโต้กันยิ่งเพิ่มความ ตึงเครียดเข้าไปอีกนะครับ อ่าฮุน มาเนตก็ยัง กำลังจะเดินทางกลับ อ่าเห็นบอกว่ากำลังจะเดินเดินทางกลับการเยือนฝรั่งเศสแต่ไม่น่าจะได้ไปเยือนที่อเมริกาแล้วล่ะ นะครับเพราะว่าฮุน มาเนตสั่งตัดอินเทอร์เน็ตแล้ว ทีนี้คือพูดถึงแรงงานเนี่ยนะครับ ชาวกัมพูชาในประเทศไทยเนี่ยก็จำนวนมากนะครับ ต่างก็แตกตื่นกัน เพราะว่า อ่า สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยเขาดูท่าทีของผู้นำประเทศเขาด้วย อ่า ถ้าปิดไฟปิดเน็ตแล้ว มันยิ่งไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้เลยนะครับทุกคน ทีนี้พี่น้องคนไทยในประเทศไทยเราก็อยู่ในฝั่งของไทยเราไม่ได้ไปสนใจกัมพูชาจะตัดก็เรื่องของกัมพูชานะครับ จะไม่ใช้ไฟจากไทยไม่ใช้อินเทอร์เน็ตจากไทยก็แล้วแต่กัมพูชา ก็คือมันเป็นมาตรการของประเทศไทย ที่จะต้องกำจัดเพราะเขามองว่ากัมพูชาคือภัยคุกคาม อำนาจและอธิปไตยของประเทศไทยนะครับ ทีนี้คือเรื่องด่านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ระหว่างประชาชนคนสองประเทศเนี่ยนับจากนี้ไปกัมพูชาก็ก็ต้องเดือดร้อนมากกว่าไทยนะครับอ่ารัฐอย่างก็อย่างที่ไปดูในคอมเมนต์นะครับอ่าคอมเมนต์ในอ่ากระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา แล้วก็กระทรวงมหาดไทย เขาบอกว่าพี่น้องชาวเขมรทุกคนเนี่ยใครประสงค์ที่จะกลับกัมพูชาก็ยินดีอ่ารัฐบาลจะดูแลเป็นอย่างดี จะให้ความสะดวก แสดงว่าเขาเรียกประชาชนคนกัมพูชาเขาในประเทศไทยกลับประเทศแล้วนะทุกคนนะครับ แสดงว่าเขาไม่มีท่าทีที่จะไปจบที่กองประชุม เจ บี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นคือประทางฝั่งประเทศไทยนี่เตรียมมาตรการไว้เลยว่ากัมพูชาเนี่ยจะเพิ่มความตึงเครียดขึ้นมาอีกระลอกสองนะครับอ่าที่เจรจากันนะครับ ตามช่องบุงช่องบกเนี่ยอาจจะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ากองประชุมมันไม่สำเร็จนะครับ แล้วเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องไฟเนี่ยนะครับ ทุกคนเห็นมีข่าวว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาเตรียมเครื่องปั่นไฟมาไว้ก่อนนะครับอ่าเครื่องปั่นไฟสำรองไว้ที่ปอยเปตแล้วนะครับ อันนี้คือสายรายงานนะ แล้วก็เรื่องอินเทอร์เน็ตนี่คือเขาชิงตัดไปแล้ว เหลือแค่ไฟอย่างเดียว ตอนนี้เขาตัดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว อันนี้ก็เป็นข่าวทุกๆช่องแล้วนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นคือเรื่องแรงงานกัมพูชาจะกลับหรือจะอยู่ต่อเนี่ย มันก็ขึ้นกับอารมณ์ของนายจ้างคนไทยด้วย นายจ้างคนไทยบางคนก็ไม่รับกัมพูชา ร้านค้าก็เห็นโผใน ติ๊กต็อก นะครับ ปลุกกระแสร้านอาหารไม่รับกัมพูชาเข้าไปในร้าน นะครับ อันนี้คือสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยกำลังเพิ่มทวีความตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่า เรื่องการปิดด่านก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหน นะครับ หลังวันที่ สิบสี่ นะครับ อ่า ขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ ที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ย มีสติระวังตัว นะครับ การเดินทางเข้าออก หรือ อ่า โดยเฉพาะต้องติดตามข่าวสารบ้านเมือง เรื่องทหารต้องติดตามกองทัพบกกองทัพแม่ทัพภาคที่สองนะครับ ทางฝั่งไทยนี่ก็ลงไปให้กำลังใจ ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน นะครับ ประเทศไทยเราก็ทำตามสเต็ปทุกอย่างแล้ว แต่มันไม่มีทางเลือกแล้ว ในเมื่อว่ากัมพูชาเขาต้องการให้มันเป็นแบบนี้ ดูเกมการเมืองนะครับ ฮุนมาเนตไปเยือนฝรั่งเศส ไปหาอาณานิคมเก่า ล่าอาณานิคมเก่า เพื่อที่จะไปกดดัน หรือเพื่อที่จะไปขอความเห็นอกเห็นใจ ให้รื้อฟื้น ประเทศต่างๆ ให้ยอมรับ ศาลยุติธรรม ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ นะครับ อันนี้คือเป็นเกมการเมืองของฮุนมาเนตนะครับ แต่ทางฝั่งไทยก็ก็ยืนในฝั่งไทยว่าโอเคนะครับ มันเป็นสิทธิของฮุนมาเนต ที่จะเดินเกมในลักษณะนั้น แต่ไทยก็ยึดอยู่ในการรักษาอธิปไตยของไทยเหมือนกัน นะครับ ไม่ให้เขมรเข้ามา เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ อย่ามองว่ามันจะเป็นเหมือนเขาพระวิหาร คนไทยต้องจับมือกันต้องร่วมกัน ส่วนแรงงานกัมพูชานะครับ เขาอยากจะกลับก็ปล่อยกลับไป นะครับ แรงงานพร้อมที่จะเข้าไปทำงานที่เมืองไทยทั้งพม่า ทั้งลาว ทั้งเวียดนามนะครับ จำนวนมันก็ล้นประเทศแล้ว นะครับ ถ้าเขาไม่พอใจ ถ้าเขาไม่ไม่สบายใจ เขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยจะเจ๊ง ถ้าไม่มีแรงงานชาวกัมพูชา ผมไม่เชื่อ ไม่มีแรงงานกัมพูชาประเทศไทยก็เจริญก็พัฒนาได้ ไม่เคยขาดแคลนแรงงานหรอก นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ